สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ครูอนิกานะคะสำหรับเนื้อหาสุดท้ายสำหรับบทที่ 2 นะคะ จะเป็น body membrane เยื่อหุ้มของร่างกายค่ะ โดยที่เยื่อหุ้มของร่างกายเนาะเราจะใช้ความรู้ 2 อย่างนะคะ ก็คือ epithelium tissue กับ connective tissue นะคะ เขาจะมาอยู่ติดกันนะ โดยที่อาจจะมีโครงสร้างอื่น ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทำหน้าที่เป็นเยื่อหุ้มที่อยู่ตามตำแหน่งต่างๆ ของร่างกายนะคะ ควรก็เลยเอาเรื่อง body membrane เนี่ยมาไว้เป็นท้ายสุดของบทนี้นะคะ จากภาพด้านขวามือนะคะนักเรียนจะเห็นว่า มันจะมี body membrane นะคะ เยื่อหุ้มของร่างกายทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันนะคะ มี 4 ประเภทด้วยกันเนาะ มี mucous membrane serous membrane cutaneous membrane แล้วก็ synovial membrane นะคะ แต่ว่าทุกประเภทนะคะ จะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่ออยู่ 2 อย่างเป็นหลักนะคะ เห็นไหม มันจะมี epithelium กับ connective นะคะ epithelium กับ connective epithelium กับ connective เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่า แต่ละชนิดเนี่ยจะมีอย่างอื่นที่มันแตกต่างกันนะคะ ทีนี้ลองดูอันที่มันคล้ายๆกันก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยจะมีการ open to exterior ก็คือเปิดออกสู่สิ่งแวดล้อมภายนอกใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ จะมีส่วนนี้นะคะที่เปิดสู่สิ่งแวดล้อมภายนอกเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะนักเรียน อันนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายอีกทีตอนพูดถึงทีละประเภทนะคะนี่เดี๋ยวเราจะดูภาพรวมก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนลูกศรตรงนี้นะคะ ก็คือเขาจะบอกว่า เยื่อหุ้มของร่างกายแต่ละประเภทอะค่ะมันพบที่ตำแหน่งใดของร่างกายบ้าง นักเรียนก็จะเห็นว่ามันจะอยู่คนละประเภททั้งหมดเลยเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทีละประเภทกันนะคะ ควรอาจจะไม่ได้เรียงตาม 4 อันแบบนี้ในภาพนี้นะคะ เดี๋ยวจะเรียงตามที่มันมีความสัมพันธ์กันนะคะ อันแรกนะคะจะพูดถึง cutaneous membrane ค่ะคำว่า cutaneous นะคะ แปลว่าอะไรนักเรียนพอจะทราบไหม หรือนักเรียนพอจะนึกออกไหมว่ามันน่าจะหมายถึงอะไรคะcutaneous membrane นะคะ cutaneous นะคะ แปลว่าคำว่า cutaneous เฉยๆเนาะ แปลว่าเกี่ยวกับผิวหนังนะคะ ดังนั้นเนี่ย membrane ประเภทนี้เนี่ยต้องเป็น membrane ที่พบที่ผิวหนังแน่นอนนะคะ ทีนี้ถ้ามันพบในผิวหนังนักเรียนลองจับแขนตัวเองก็ได้ค่ะ ผิวหนังของแขนนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นอวัยวะที่ติดต่อภายนอกร่างกายนะคะ คือภายนอกร่างกายทั้งหมด เขาก็เลยมีคำนี้ค่ะ เป็น open to exterior นะคะ ก็คือ ติดต่อกับสิ่งแวดล้อมภายนอกเนาะ ควรเขียนไว้ตรงนี้นะคะ ติดต่อสู่สิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะ เสร็จแล้วชั้นที่อยู่ข้างบนสุดนะคะ จะเป็น epithelium ก็คือเยื่อบุผิวนะคะ เยื่อบุผิวชนิดนี้เนี่ยเป็น stratified squamous ทบทวนนิดนึงนะคะ stratified แปลว่าอะไรคะ แปลว่าหลายชั้นใช่ไหมควรไม่เขียนนะ หลายชั้นนะคะ ส่วน squamous แปลว่าที่มันรูปร่างเป็นแผ่นแบนๆใช่ไหมก็คือเป็นepithelium ที่หลายๆชั้น แล้วก็เป็นแผ่นแบนๆเนาะ แต่ว่าอันนี้นะคะ เพิ่มนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ได้เขียนเนาะสำหรับผิวหนังจะเป็นเคราตินนะคะ เป็น keratinize เนาะ keratinize คือผลิตเคราตินได้นะคะเคราติน นะคะ ผิวหนังชั้นนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นหนังกำพร้านะคะ หรือว่า epidermis นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูในสไลด์หน้าถัดไปนะคะ ส่วนชั้นที่ถัดลงไปด้านในนะคะ จะเป็น connective tissue นะคะ เนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะ ซึ่งเนื้อเยื่อเกี่ยวพันชั้นนี้เราจะเรียกว่าหนังแท้หรือ dermis นั่นเองนะคะ ทีนี้ใต้ของ dermis เนี่ยนะคะ จะมีชั้นที่เรียกว่าชั้นใต้ผิวหนังนะคะ หรือว่าเรียกว่าชั้นไขมันก็ได้นะคะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่า cutaneous membrane เนี่ย เราจะนับแค่ 2 ชั้นนี้ที่ควรกรอบเป็นสีน้ำตาลไว้ให้นะคะ ก็คือชั้นที่เป็น epidermis กับ dermis เนาะ ก็คือชั้นที่เป็น epithelium กับ connective tissue นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราลองดูภาพกันนะคะ อันนี้เป็นผิวหนังทั้งหมดเลยนะคะตั้งแต่ชั้นที่อยู่นอกสุดนะคะ อันนี้ด้านนอกนะ ก็คือด้านที่มีสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะ ควรเขียนว่าสวลนะ สิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนดูทางด้านขวา เอ้ย ทางด้านซ้ายนะคะ ที่ควรทำกรอบไว้ให้นะคะ อันนี้กรอบสีน้ำตาลนี้คือ cutaneous membrane นะคะ cutaneous membrane นะ ที่มันจะมีทั้งหมด 2 ชั้นย่อยนะคะ มีทั้งหมด 2 ชั้นย่อย ก็คือชั้นที่ 1 เป็นชั้น epidermis นะคะ epidermis ประกอบไปด้วย stratified squamous epithelium เห็นไหม เราเรียกว่าหนังกำพร้าใช่ไหมหนังกำพร้านะ แค่นิดเดียวเองเห็นไหมคะ แค่นิดเดียวเองนะคะ ส่วนอีกชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นที่2นะคะ จะเรียกว่า dermis นะคะ dermis เนี่ยคือหนังแท้ใช่ไหมหนังแท้นะคะ ชั้นนี้เนี่ยนะคะจะประกอบตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้เลยนะคะ ถ้าในภาพเนี่ยมันจะหมายถึงประมาณส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อสีชมพูทั้งหมดนะคะ ประมาณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชั้น dermis นะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าเป็น hypodermis นะคะ hypo แปลว่าต่ำกว่าใช่ไหม dermis แปลว่าหนังแท้ก็คือต่ำกว่าหนังแท้เนาะอันนี้ก็คือถ้าเราย้อนกลับไปสไลด์เมื่อกี้มันคือชั้นใต้ผิวหนังนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่าชั้นไขมันในสไลด์นี้เราจะเรียกว่า ไม่แน่ใจมีไหมจะเป็นอาจจะเป็น subcutaneous layer นะคะ ถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงไขมันจะเป็นเม็ดสีเหลืองๆตรงนี้ทั้งหมดนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ cutaneous membrane เราจะนับแค่ 2 ชั้นตรงนี้นะคะ ก็คือชั้นที่เป็น Epidermis กับชั้น dermis นั่นเองนะคะ ส่วนชื่อชั้นย่อยนะนักเรียนไม่ต้องจำนะคะ มีแค่นี้พอนะคะแล้วครูอันก็โน้ตไว้ให้อีกนะคะว่า ตรงชั้น cutaneous membrane เนี่ยที่เราพบมากที่สุดในผิวหนังเนี่ยนะคะ มันจะมีเส้นใยคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบค่อนข้างเยอะนะคะ มันคือ connective tissue ใช่ไหมตรง dermis ใช่ไหม ประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ช่างมันเราไม่ได้เรียนเรื่อง ผิวหนังอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรู้แค่ cutaneous membrane นะประกอบด้วย epidermis นะคะ ที่ติดต่อกับสิ่งแวดล้อมภายนอก แล้วก็ชั้นที่ถัดเข้าไปจะเป็นชั้น dermis ซึ่งเป็น connective tissue นะคะ เห็นไหมอ่ะ connective tissue ขีดเส้นไว้หน่อยนะจ๊ะ